บางที่อ่ะเขาเก่งจริง แต่เขาไม่คุยอ่ะเขาไม่ได้สนใจลูกค้า ก็จะมีแนวเราก็เอาหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยแหละเขาไปถึงไหนแล้วนะ อันไหนที่เราสามารถ modify ทำในเมืองไทยได้ เพื่อให้ลูกค้าซื้อราคาถูกเราก็ทำได้เลย ไม่ต้องไปง้อญี่ปุ่นทำก่อนญี่ปุ่นนะครับ
สวัสดีครับ เปิดกระโปรงกับโตโยไทยวันนี้ เราอยู่กันที่ GODTOWA Service Center ที่ที่ตกแต่งแปลงโฉม ALPHARD VELLFIRE วันนี้จะมันแค่ไหนไปดูกันครับ
ที่เอกนะครับผมอดิศักดิ์ชัยรัตนกุลครับ ก็เอก GODTOWA ครับ GODTOWA ก็มาจากสองคำครับ ก็คือคำว่า God ก็คือว่าแปลว่าพระเจ้า โตวะก็เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าตลอดไป เราอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของ ALPHARD VELLFIRE ตลอดไปอะไรประมาณนี้ ความหมายอีกอันนึงคือ เราก็พร้อมที่จะดูแลลูกค้าตลอดไปเหมือนกัน ก็ตอนเด็กๆก็คือชอบรถอยู่แล้วพวกรถทามิยาอะไรเงี้ยครับเด็กๆแล้วก็ไปเรียนช่างยนต์แล้วก็มีความฝันว่าเฮ้ยอยากจะเปิดอู่ซ่อมรถอะไรเงี้ยครับพลิกผันมาเกี่ยวเรื่องของการขายรถก่อนพอขายรถแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถอยากจะแต่งรถอยากจะ modify อะไรเงี้ยแต่เราอะไม่สามารถทำให้เขาได้เราก็เลย ลองไปหามาขายเขาอะไรเงี้ยครับเราก็เลยทำให้เกิดธุรกิจGODTOWAขึ้นมาเกี่ยวเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง ALPHARD VELLFIRE ครับ
โหผมเข้ามานี่ตกใจมากเลยอ่ะมีกันชนทุกแบบทุกแนวสเกิร์ตโค้งสเกิร์ตข้าง อันนี้คือเป็นสำหรับรองรับลูกค้าเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือใครที่มีรถ ALPHARD VELLFIRE แล้วไม่รู้จะแต่งอะไรครับมาที่นี่เถอะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ต่อให้เป็นรถเดิมมาแล้วยังคิดไม่ออกก็มาหาพี่ได้
ใช่เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ตกแต่งให้สวยงามแต่มันตกแต่งแล้วให้มันมีประโยชน์ให้มันสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ในสิ่งที่รถเดิมทำไม่ได้ที่เราก็ทำได้ครับ
เห็นบอกว่าถ้าอยากได้ช่วงล่างล้อยางตัวท้ายไม่ว่าจะเป็นตัว Proxes Sport หรือ LU2 มาหาพี่คือเปลี่ยนที่นี่จบเลย
จบเลยคือถ้าเป็นยางของโตโยเนี่ยALPHARD VELLFIRE เนี่ยเรามีสต็อกรอไว้เลย คือจริงๆเรารักรถ ALPHARD VELLFIRE อยู่แล้วไงครับคืออย่างน้อยมันเป็นรถอเนกประสงค์คือแม้มันจะทำแล้วมันไม่สำเร็จแต่เราก็ใช้งานมันได้เพราะว่ามันก็ถือว่าครอบครัวเรามีครอบครัวมีลูกมีอะไรเงี้ยคือมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็คุ้มค่าตรงที่ว่าเรามาทดลองเอามาวิจัยเอามาให้ลูกค้าดูเอามาให้ลูกค้านั่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คุ้มค่า2เด้งเลยแฟนก็ happy เราก็ happy คุ้มค่าหมดครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นคันแรกเลยครับที่เราซื้อรถมาแล้วมาทำการวิจัยแล้วก็มา modify แต่งรถต่างๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นรถที่ใช้งานปกติในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นรถที่ทดลองให้ลูกค้าเลือกแบบอย่างคันนี้ข้างๆนี้ไม่มีโครเมียม
ใช่ใช่ครับเป็น
แต่อีกข้างหนึ่งก็จะมีโครเมียมรถผมจะเป็น2สไตล์ผมยอมเสียสละเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกแนว
อ๋อคือถ้าลูกค้ามาถามว่าติดแบบนี้เป็นยังไงติดแบบนี้เป็นยังไง
ครับก็ดูรถตัวอย่างนี้ได้เลย
โฉมเดิมของมันคือยังไงพี่
โฉมเดิมตัวนี้ก็คือเป็น Vellfire ปี 2012 แต่ครั้นี้เราแปลงไฟแปลงกันชนฝากระโปรงแปลงแก้มข้างให้เป็นปี 2021 เนื่องจากคือลูกค้ามีรถอยู่เป็นปี 2008 อยากจะแปลงหน้าเป็นปี 2021 เราก็เลยอยากจะแปลงหน้าให้ลูกค้าแต่ก็ไม่รู้จะแปลงยังไงก็เลยต้องใช้รถตัวเองอ่ะเพื่อจะรู้ต้นทุนแล้วก็ปัญหาต่างๆก่อนที่จะแปลงให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าดูว่าแปลงอย่างเงี้ยพี่โอเคไหมงานโอเคไหมพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็จะมีแนวเราก็เอาหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยแหละมาดูแนวทางว่าเฮ้ยเขาไปถึงไหนแล้วนะเขาไปแต่งแบบช่วงล่างหรือถุงลมหรืออุปกรณ์ที่มันแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องรถ Alphard Vellfire เราก็เอามา adapt มาใช้กับเมืองไทยว่าเฮ้ยอันไหนที่เราสามารถ modify ทำในเมืองไทยได้เพื่อประหยัดเพื่อให้ลูกค้าซื้อราคาถูกเราก็ทำได้เลยก็เอาง่ายๆเลยก็คือตัวประตูหลังของ Alphard Vellfire มันเป็นประตูหลังไฟฟ้าเวลาปิดเป็นไฟฟ้าหรือเปิดจากคนขับเป็นไฟฟ้าแต่เดินมาเปิดข้างหลังอ่ะเป็นอัตโนมือเราก็เลยคิดค้นในตัวกล่องตัวนี้ก่อนที่ญี่ปุ่นจะทำอีกก็คือสามารถที่จะอัปเกรดให้มันกดปุ๊บแล้วเปิดเป็นไฟฟ้าได้เลยก็คือตัวนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากที่เฮ้ยเราคิดค้นได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปง้อญี่ปุ่นทำก่อนญี่ปุ่นนะครับ
แต่พี่เอกที่ผมเดินมารู้สึกจะสะดุดตากับไฟคันนี้มาเลยพี่ทำไมแบบเป็นกรอบสีทองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเราดูแนวจากญี่ปุ่นเราก็มีไอเดียว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเขาก็มีหลายไฟอะเนาะแต่เราดูตัวนี้มันดูหรูหรา
อันนี้คือพี่สั่งมาเลย
อันนี้เราทำเองเลยครับพ่นในเมืองไทยเลยครับผม
อันนี้คือของ GODTOWA เองเลย
ก็ คือไฟอะคือไฟเป็นของโตโยต้าอยู่แล้ว แต่โคมไฟเราก็ถอดมา modify แล้วทำไมเราต้องสั่งญี่ปุ่นด้วยบางอย่างเราก็ทำเองได้เราก็ทำครับตัวนี้เราก็จะมีแนว concept ของเครื่องเสียง
อ๋อมีเครื่องเสียง
นี่เป็นลำโพงอย่างนี้แล้วก็แบบ two-tone แต่อีกข้างหนึ่งอารมณ์ธรรมดา
ทำไมพี่ไม่แบบแค่เอาแผงข้างโชว์ไว้แบบแขวนโชว์อะไรเงี้ย
มันไม่ได้อารมณ์ครับคือลูกค้าก็อยากจะเห็นของจริงรถจริงคือผมจะทำ present อะไรแต่เขาไม่ได้เห็นของจริงอ่ะมันก็เหมือนกับแบบดูรูปอ่ะ
ต้องบอกว่าพี่เอกGODTOWAเรานี่ใส่ใจรายละเอียดนะแบบลูกค้ามานี่พร้อมจบครับเพราะว่าไม่ต้องเห็นตัว demo หรือว่าอะไรนี่คือเห็นตัวจริงใช้งานจริงเพราะว่าได้ข่าวว่าคันนี้เป็นรถพี่เอกด้วย
ใช่ครับเนี่ยเบาะยัง two-tone เลยผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้สีขาวเนี่ยมันสวยไงแต่ผมมาทดลองแล้วมันดำไงผมก็จะแนะนำลูกค้าได้ว่าเออพี่มันใช้ไม่กี่ครั้งมันก็จะดำนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างที่เราทำมาอย่างเงี้ยคือถ้าดูแล้วมันไม่ผ่านมันไม่โอเคเราก็จะไม่ขายลูกค้าอย่างของบางอย่างที่เราสั่งมามันไม่ได้สเปคงานมันไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยผ่านไม่ได้ครับก็คืออย่างรถ ALPHARD VELLFIRE อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นปีเก่าๆอย่างปี15จะแปลงเป็น21ระบบไฟมันไม่เหมือนกันคราวนี้ถ้าเราเอาไฟใหม่มาใส่รถเก่าไฟมันก็จะโชว์เราก็ไปขอความช่วยเหลือจาก partner ที่มาเลเซียว่าเฮ้ยเขาทำยังไงอะไรเงี้ยก็บินไปหาเขาเลยเขาก็กักเราเหมือนกันเขาบอกให้เอาซื้อของเขาแล้วก็เอามาผ่าเองก็กว่าจะสำเร็จก็ใช้เวลาเหมือนกันครับลองผิดลองถูกทำให้รถมันมีไฟโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเราทำกับรถเราไงเราไม่ได้ทำกับรถลูกค้าอย่างน้อยลูกค้าก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่ามันต้องดีกว่าที่เขาไปลองเองแล้วก็ยางโตโยไทยเนี่ยก็มีให้เลือกหลายรุ่นก็ตอนนี้ที่ของ ALPHARD VELFIRE ที่ติดลมบนเลยก็ LU2 ผมก็เคยใช้ยางที่ราคาถูกแต่ครั้นี้เราก็มีวิจัยว่าเฮ้ยพนักงานไปขึ้นรถแล้วลองดูดิว่าอันไหนมันดังแต่ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรแต่เขาก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยเสียงมันดังกว่านะแต่ของโตโยเบากว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่าเรารู้สึกได้จริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของค่าที่เขาคำนวณเนี่ยการรับน้ำหนักคือผมเห็นลูกค้าบางท่านนะครับเอายางรถเก๋งมาใส่รถเอาผ่านอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกมันไม่ได้นะพี่มันอันตรายเพราะว่าถ้าค่ามันรับน้ำหนักไม่ได้เนี่ยคือยางมันอาจจะแตกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าในมุมของลูกค้าก็คือว่าลูกค้าได้คอนเซปต์ตามที่ลูกค้าเขาต้องการคือหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยเขาซื้อรถตู้มาเขาก็อยากจะได้เป็นแบบสปอร์ตเขาก็สามารถทำได้ไงครับหรือว่ารถคันนี้อุปกรณ์เสริมมันไม่มีแล้วเขามาแต่งแล้วมันทำให้เขานั่งสบายขึ้นเป็นเบาะ VIP มีเบาะนวดเป่าลมเขาหรูหราโดยที่ไม่ต้องไปซื้อถึงคันละ 5-6 ล้านความสุขของลูกค้า ที่เข้ามาแล้วมีความสุขดีใจ happy รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความสุขของผม บางคนแปลงหน้าแล้วอยากได้เรือนใหม่ๆก็ทำได้
อ๋อ อันนี้พี่ก็มีรอให้ลูกค้าเลย
ก็บางคนบอกว่าอยากเหมือนเป๊ะเนี่ยผมก็หามาให้
ส่วนข้างหลังนี่เป็นอะไรครับพี่
ก็จะเป็นพวกชุดกันสาดพวกคิ้วโครเมียมกันกระแทกต่างๆนะครับ
อันนี้คือที่พี่บอกว่าพี่ไปถึงฮ่องกงแล้วพี่เอาไปสครับเพจพวกนี้มาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับผมเพราะฮ่องกงเอาผาดก็ถือว่าค่อนข้างเยอะตอนนั้นเราไม่ได้ไปญี่ปุ่นไงครับแล้วที่ฮ่องกงเนี่ยก็คือเอาผาด Vellfire ก็ค่อนข้างเยอะเขาก็มีแต่งกันเยอะเหมือนกันครับ
แล้วคือพี่ก็ซื้อแบกกลับมาเลย
ใช่ครับผมถ้าในส่วนตัวของผมผมคิดว่าเราอะมีประสบการณ์มากกว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของรถเอาผาด Vellfire มากกว่าแล้วเราอะพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาบางที่อะเขาเก่งจริงแต่เขาไม่คุยอะเขาไม่ได้สนใจลูกค้าไม่สนใจปัญหาของลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้ามีปัญหาอย่างนี้นะเขามาปรึกษาตัวเนี้ยผมยินดีให้ลูกค้า ที่สนใจเรื่อง ALPHARD VELFIRE แม้ไม่ได้ซื้อ ALPHARD VELFIRE แล้วก็ผมก็ให้คำปรึกษาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามัน win ทั้งสองฝ่ายมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะคือผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งที่สุดหรอก ผมก็ต้องเรียนรู้จากลูกค้าแหละ ก็จริงๆตอนนี้เราอ่ะอยากจะส่งอุปกรณ์ตกแต่ง ALPHARD VELFIRE ไปขายที่ญี่ปุ่น อันนี้คือความฝันของผมเลย ว่าเฮ้ยอีกสัก 2-3 ปีถ้าเราทำสำเร็จเราจะไปขายญี่ปุ่นมั่งเลย ปกติเราต้องไปซื้อเขา ผมขอไปขายบ้าง แต่ครั้นี้ก่อนที่ผมจะไปขายก็ต้องฝากคนไทยสนับสนุนของคนไทยบ้างแค่นั้นเองครับ
สุดท้ายนี้ถ้าชาวโตโยต้าครับ อยากติดตาม GODTOWA สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็เพจ GOTTOWA Thailand ครับ แล้วก็อินสตาแกรม GOTTOWA ครับ 0855176129 ครับ ปรึกษาได้เรื่อง ALPHARD VELFIRE ครับ
ตอนนี้ความรู้สึกผมอะจะไป search หารถแล้วมาปรึกษาพี่เอกเพราะรู้สึกว่าตอนนี้อยากได้รถรุ่นนี้เหมือนกันแล้ว เพราะมันตอบโจทย์ทั้งหมดอะพี่ทั้งครอบครัว ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งอยากได้ความแรงพี่ก็สามารถเพิ่มได้นิดหน่อย ความปลอดภัยในเรื่องการขับขี่ช่วงล่าง
ครับ
พี่ก็มียางตัวไทยยางดีๆที่รองรับจบครบจริงๆ เพราะว่าตัวไทยเป็นตัวจริงเรื่องความมั่นใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ในเพจตัวไทยไทยแลนด์และ GODTOWA Thailand ให้ด้วย แล้วคราวหน้าอยากให้เราไปที่ไหนเปิดกระโปรงใคร คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตัวไทยจะไปเปิดกระโปรงถึงที่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
Toyo Tires.